สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ระหว่างเครื่องอบผ้าตัวใหม่รุ่น RC 09VH P2W นะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าตัวใหม่รุ่น Vivace นะครับ ชื่อรุ่น VFV 1450 H2B นะครับ ลำดับแรกคือเราต้อง จัดเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งต่างๆ ว่ามีพื้นที่เพียงพอในการติดตั้งทั้งสองเครื่องตรงนี้หรือไม่นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะนำเครื่องอบผ้า รุ่นนี้นะครับ มาซ้อนกับเครื่องตัวนี้ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมสำหรับการติดตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าจะประกอบไปด้วยสว่านมือ ซึ่งเป็น ปากแฉกนะครับ ปลายปากแฉกหรือว่าไขควงแฉกก็ได้นะครับ 2. แคมยึดระหว่างเครื่องซักผ้าแล้วเครื่องอบผ้านะครับ ตัวนี้จะแถมมากับตัวอุปกรณ์ของเครื่องอบผ้านะครับผม ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นสกรูยึดสกรูปากแฉกนะครับ อันนี้ก็จะแถมมากับเครื่องอบผ้าเหมือนกันครับ เราหลังจากที่เราได้แคมดังกล่าวที่แถมมากับเครื่องอบผ้านะครับ ก็ให้สังเกตคำ ตัวนี้นะครับ ว่ามันเป็นฝั่ง R หรือฝั่ง L นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง R เนี่ย เรายืนหันหน้า เข้าด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยฝั่ง R จะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาประกบลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน็อต นะครับ มาใส่นะครับ ใส่สักตัวหนึ่งก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแน่น แล้วก็ใส่น็อตชุดล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ นำแคม ทางฝั่ง L นะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งฝั่ง R เรียบร้อยหรือฝั่งขวานะครับ แล้วก็ให้สังเกตตัวนี้ที่เป็นคำว่า L แล้วก็ใส่ ประกบเข้าไปตามนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็ใส่น็อตคร่าวๆไปก่อน สักหนึ่งตัว นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปยึดกับตัวล่างต่อ
อย่างนี้ด้วยได้ อืมเป็นคำถามที่การสอบ ช่องน้ำนี่ส่งส่งเขาขาด